วันนี้เวลา 4 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ต่อมาเวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลาที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง เร็วกว่าที่กรุงเทพมหานคร 1 ชั่วโมง นายเบนจามินสุการจนัตที อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งนายจตุรนต์ชัยคำ กงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกง พันเอกศิวัฒน์รัตนอนันต์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นาวาอากาศเอกชนาวีกลิ่นมาลี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นายไซลิแจ่งเวงเชิง ผู้ช่วยผู้บริหารสูงสุด เขตบริหารพิเศษฮ่องกงนายจูซิวเฟิง รองผู้อำนวยการสำนักงานกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์และสถานที่ต่างๆในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ได้แก่พิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกง องค์การเงินตราฮ่องกง และพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะไปติดตามการบริหารจัดการน้ำของโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกซึ่งปัจจุบันมีปริมาณน้ำกักเก็บ 930 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคและภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอในช่วงหน้าแล้งระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2566 ถึงเดือนเมษายน 2567 โครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ประกอบด้วยเขื่อน 3 แห่งได้แก่เขื่อนแควน้อยเป็นเขื่อนหลักเขื่อนสันตะเคียนและเขื่อนปิดช่องเขาต่ำเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นในอำเภอวัดโบสถ์และอำเภอเมืองประมาณ 75,000 ไร่ทั้งยังเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและประปา 8 แห่งที่ราษฎรได้รับประโยชน์ 4,350 ครัวเรือนส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตร 155,166 ไร่สนับสนุนการใช้น้ำภาคอุตสาหกรรมและเสริมระบบชลประทานในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบน 250,000 ไร่รวมทั้งเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในช่วงน้ำหลากยังใช้เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนในการบริหารจัดการน้ำปัจจุบันมีกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานเป็นกลุ่มบริหาร 3 กลุ่มกลุ่มพื้นฐาน 542 กลุ่มมีสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ 4,540 คนในช่วงบ่ายเดินทางไปยังห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเพื่อประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดพิษณุโลกปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 52 โครงการเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ 29 โครงการดำเนินการไปแล้ว 25 โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการ 4 โครงการอาทิโครงการฝายกั้นลำน้ำภาคพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชาติตระการซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2563 เมื่อแล้วเสร็จจะช่วยพื้นที่การเกษตรของราษฎร 550 ไร่และส่งน้ำอุปโภคบริโภคแก่ราษฎร 200 ครัวเรือนโครงการระบบประปาบ้านโคกผักหวานพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชาติตระการซึ่งทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 อยู่ระหว่างดำเนินการคาดว่าจะมีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์ 800
พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาพร้อมฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนงานพัฒนาท้องถิ่นในประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นและการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 โดยมีพื้นที่บริการได้แก่กรุงเทพมหานครเขตฝั่งธนบุรีจังหวัดสมุทรสาครและอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีรวม 511 โครงการในพื้นที่ 834 หมู่บ้านชุมชนและ 493 โรงเรียนรวมทั้งพบผู้แทนนักศึกษาเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษาสู่การเป็นนักวิศวกรสังคมและโครงการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัย ณ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ด้านเศรษฐกิจในโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของชุมชนอย่างยั่งยืน และโครงการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าห่วงโซ่อุปทานของมะพร้าวน้ำหอม ด้วยเศรษฐกิจ BCG ในพื้นที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร การบูรณาการศาสตร์ดนตรี เรียน ร้อง เล่นเข้าจังหวะ เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะผู้สูงวัย การจัดการขยะเพื่อสร้างสังคมคาร์บอนต่ำ ลดโลกร้อน และยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นระบบ